ทำยังไงนะ โอ้ยขอดาว เออไหนไหนไหนปากคนนี้ขอดาวสิ เอาปัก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 คนนี้ขอดาวหน่อย มาแล้วมาแล้วนั่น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 มาแล้วนั่นไหนล่ะไหนไหนอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อไม่เห็นไม่เห็น อ่ะสักครู่นะเดี๋ยวคนนี้ขอดาวยัง พลอย พลอย พลอยจ๋าเพื่อนเออ นอนหัวตะตื่นค่ะพี่น้องเอ้ย ไหนไหนไหนกอดกอดกอดมีคนมากอดด้วยกอดกอดกอด เออถือว่าเป็นของเล่นไปเลยมองในสั้นผามุกข่อยนี่ เปิดติงติงนะดิงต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 ิงนะดิงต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 ิงนะดิงติงติง เจ๊ติงคุณป้าไปยังคะหรืออยู่หน้าบ้าน คุณป้ามาจากเสลภูมิเอาอะไรมาให้นะประวิตร
ไข่ค่ะ
โอ้เอาไข่อู้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ฮึด โอ้โห ฮะ ยังเกาะ เอาแม่กลับไปเอานี่ไหมเอาปลาหมึกไหม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว แมงวันตกเพราะว่ามันยุงกัดข่อย หึ น้องเพชรขาพะนะ เอ๊ มา กูดอะไรนี่ตอนเที่ยงนี่
Good afternoon
Good afternoon เกือบจะไหน
สินอนค่ะ
นั่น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 
คุณอะคนแรกไปหา
นั่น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 เออสวัสดีกันเอ้ยน่ารัก สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ
เก่งมาก
ย้อนด้วยย้อนด้วย
เก่งมาก
ย้อนด้วยบ้างสิน่าเห็นไหมนะดูพี่เพชรทำพี่พลอยทำ
โอ้เส้นไหน
โอ้
โอ้กินได้เส้นไหน อุ้ยเสียงดังไม่ได้คุณแม่
อ่ะพี่น้องเข้าไปหรือตีนะบ้าง
บอกค่ะก็เลยค่ะ
เสียงดังไม่ได้คุณแม่นอนอยู่ คุณแม่ลุกอาบน้ำคุณแม่ลุกไม่นอนอีกหรือเปล่า ไม่รู้ลูกคุณมาเล่นกับลูกแป๊บหนึ่ง มาแล้วมาแล้วเมลอนนี่เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลยอ๋อคนนี้ไม่ใช่เมลอนเลย คนนี้ขอดาว ขอดาวยังลูก ขอดาวหน่อยค่ะ ใช่เลย คนนี้ใครเอ่ย น้องเพชรฮัลโหลคนว่า ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคุณย่าก่อนพี่ขวัญสวัสดีค่ะก่อน
คุณแม่ก็ตื่นพอดีนะคะ
หนาเบื้องน้ำเลยไหวคนหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าลูกคือดีแล้วกัน อันนี้มันแก่ไหม
แพ้
ตั้งแต่ตีนกับสิเศร้ากับแกะเอาขึ้นไปดาวที่ร่างเถอะลูก
มีคนเอาผ้าให้ เอาให้ข่อยใส่
อ๋อสุดไม่ยี่เตียน
เออ เจ้าจะใส่คือมันเอาไม้ข่อยสวมผืนในสีเขียวบาดนี้มันใส่แล้วมันคือนกแก้วมันเอาเบื้องหลังทั้งพับกับลูกนกแก้วบาดนี้สองชุดนั่น
นกแก้วเอาผ่าไปคุ้มเสียดังไหม
อ๋อจมูกพี่ ไม่เป็นแผลจมูกพี่เป็นแผลลูกอย่าไปเช็ดนะ
เพื่อนจะไปคุ้มเสียดังไอ้
พี่เพชรอย่าน้องเพชรอย่าไปเช็ดนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อีหยังลูกบ่แม่นอันบ่แม่นขี้มูกลูกบ่แม่น แต่บอกไทยบ่เป็น
เออ
นอน
สวัสดีจ้า
รีโมทเราอยู่ไหนนะ ช่องเจ็ด
อยู่พี่
อ๋ออยู่พี่ เอ๊ะ
ดิ้ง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